ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมาดูมีเกิดมีเหตุเกิดขึ้นอยู่กับ ไอครัววัดบ้านหนองกงครับผม ครับไปจะพาพี่น้องไปดู มีรถไอ เห็นมากับวัดครับผม จะพาพี่น้องไปดูว่ามีเกิดเหตุไฟไฟไหม้ครับ ไฟไหม้ครัวครับผม ไปดู เป็นไรเบิ้งหน่อยมีใครเป็นไรเบิ้ง
มีใครเป็นไรดอก
เออ
เขามีแต่คนเก่ง
มีสักคนเก่งเออ เกิดไฟไหม้ครับผม ไฟไหม้ครัว ไฟไหม้ครัวครับผมครัววัดบ้านหนองกง ครับ
อะไรนะ ถังเคมีไม่มีไม่มีไม่มีครับ ครับ เดี๋ยวนะอ้อม
ไฟยังไหม้ยังลุกอยู่เลยครับผม ครับ เหตุเกิดที่วัดบ้านหนองกงครับผม มีมี มีคนเป็นไหนไหมป่ะ มีคนไหนไป เออ เออ ครับผม ก็ เหตุ ไฟแก๊สรั่วครับผม แก๊สรั่ว วาล์วแก๊สรั่วเออ
ถังมันไม่ระเบิดดอกพี่ใหญ่เพราะว่ามันออกแล้วมันไม่ระเบิดดอก มันแค่หมดถัง คุ้มไป
มันยังใหม่อยู่
แก๊สแก๊สแก๊ส ต้องเอาน้ำมาเลี้ยงมันตลอดไง
นั่นนั่นนั่นมันยังอันนี้อยู่ใช่ไหมนะ
ใช่แก๊สมันยังมีไง
เออยังมี
แก๊สมันออกได้ยังไงมันไม่
ครับ เหตุเกิด ครับผม อ่า ครับผม ตอนนี้ก็ เหตุชุลมุนอยู่ที่วัด บ้านหนองกงครับผม
รถคันนี้ออกได้ไหมครับนี่ ไม่รู้ครับรถกู้ภัยไม่ใช่นี่ครับ
มอไซค์นี่มอไซค์เต็มเลยเอามอไซค์ออกพร้อมเลย ไอ้แก๊สแก๊สแก๊สรั่ว เออแก๊สรั่ว มอไซค์มอไซค์เอามอไซค์ออกให้ด้วยครับมอไซค์ หน่อยออกไปเลยหน่อยไม่ต้องเข้ามานี่ รถน้ำก็จะมานี่ ออกห่างออกห่างเลยครับออกห่างเลย มอไซค์ของใครนี่ อย่าเวียงออกห่างอย่าออกห่างออกห่างทางโน้นอย่ามา อย่ามาอย่ามาทางโน้นอย่ามา อย่ามาทางโน้นอย่ามา ครัววัดหนองกงครับผมสลาแดง ภาพบรรยายครับผม ไฟไหม้ครัววัดหนองกงครับผมเหตุเกิด เหตุเกิดครับเหตุเกิดไฟไหม้ครัวโรงครัวครับผม อยู่อยู่ข้างในนี่ ได้อยู่ช่วงเหตุการณ์พอดีนี่
อยู่เหตุการณ์มาช่วยเขา
เออไม่ช่วยทันช่วยทันใช่ไหม
มาช่วยปิดไป
เออช่วยปิด
มามามาบอกว่าปิดเขาไม่ได้
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน ไฟยังลุกครับผม อันนี้ไฟยังลุกอยู่ อันนี้ไฟยังลุกอยู่ครับผม ไฟยังลุกอยู่ครับ เจ้าหน้าที่ เหตุด่วนครับผมเหตุด่วนเหตุด่วน แก๊สรั่วโรงครัววัดบ้านหนองกงครับ
ใช่เคียมีถังระเบิดไหนไหม
ไฟยังไม่ดับครับผมยังไฟยังมอดเลย ยังไม่มอดเลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 ชุดใน รอชุดในอาคารแป๊บนึงนะรอชุดในแป๊บนึงไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอันตรายเรามันระเบิดมาเราตาย ไม่มีใครมาตายกับเราเรากู้ภัยเราตายเอง รอแป๊บนึงรอรอชุดในอาคารเข้ามาปิดนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
งาน
โดนความร้อนมันจะระเบิดครับ เดี๋ยวให้เขาใส่ใส่ชุดป้องกันก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวกู้ภัยตายกู้ภัยก็มีครอบครัว
ใช่แต่ว่าจะให้มันนั่นอ่ะ
ไฟยังไม่ดับเลยครับผมไฟยังไม่ดับเลย ไฟยังลุกอยู่เลยครับผม ตอนนี้ไฟยังลุกอยู่เลย
รออุปกรณ์แป๊บนึงเราไม่ต้องรีบ เราตายมามันก็เต็มที่มันจะใส่พวงหลีดให้เราแค่พวงเดียวแค่นั้นแหละ ความหางขึ้นเลยความหางขึ้น ความหางขึ้น
ดินใครอยู่ในเหตุการณ์ดิน ใครอยู่ในเหตุการณ์ใครอยู่ในครัวตอนนั้น
แล้วไม่รู้ว่าไกลแล้วมาจากบ้านผู้ใหญ่
โอ้
ครัวบ้านฉันเลยมา
เออเออเออ
เดี๋ยวนะรอทีมในอาคารเข้าไปครับอย่าเข้าไปยัง รอทีมในอาคารนี่รออุปกรณ์รอ
มาแล้วครับผม เจ้าหน้าที่กำลังทำงานครับผมเจ้าหน้าที่กำลังทำงาน
เปิดน้ำครับเปิดน้ำครับเปิดน้ำ
เปิดน้ำเลยครับเปิดน้ำ เจ้าหน้าที่กำลังทำงานครับผม เจ้าหน้าที่ทำงานครับผมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปปิด วาล์ว ถังแก๊สครับ ยัง เหตุด่วนครับผมเหตุด่วนเหตุด่วนครับวันนี้ เพลิงไหม้ครัววัดบ้านน้องกงครับ เป็นงาน ศพคนตายพอดีครับผม ทำงานศพ ไฟยังลุกอยู่เลยครับผม กำลังยังยังเลยนะ ยังปิดยังไม่ได้เลยไฟยังจะลุกเลย การทำงานของ ทีมงานดับเพลิงครับผม โอเคแล้วครับผมดับแล้ว
นู่นที่แรกมองว่าครัวนู่นเดี๋ยวนู่นฮะ
ใครอยู่ในครัวลุง นี่นะฮะ
แม่ครัว
ครัวแม่ครัว
อันนี้พวกหน่วยกล้าตาย
หน่วยการ
นี่หน่วยช่วยเหลือ
เอาหน่วยช่วยเหลือ
ไม่ได้รู้อะไรเลย
เอาลบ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 
เก็บ
กันเลยฟังว่าไปดู เขากันเลยเขากันเลย ไปไหน ลบ รู้เหรอเออผู้ได้เขาก็ทำมาทำไมเขา
ให้กำลังใจเลย
ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่นกผมครับเป็นผู้นำที่ดี
ให้กำลังใจลูกลูกน้อง
เออได้ถ่ายเลยสิ
อ่ะ
ผู้ใหญ่น้องกงครับ ผู้นำที่ดี
เราเลยฮะตายเดี๋ยวนี่ของนั่น
ครับผมตอนนี้ก็สงบแล้วครับผมเจ้าหน้าที่กำลังเอาถังแก๊สออกไป ข้างนอกครับ เจ้าหน้าที่กำลังเอาถังแก๊สออกไป อันนี้อยู่ข้างนอกครับผม
ไม่เก็บพิเศษความจริง วัดเป็นยังไง พี่เปา
ตัวแดงกันนะ
แน่ แดง
ใครใครใครคนอยู่ในครัว ฮะ
เป็นครัวหลายคนอยู่ที่
นี่
ใคร เขาหลอก
อันนี้ไม่รู้เรื่องอันนี้อยู่ในห้องน้ำ
วัดวัดทั้งคู่คู่
เออ เออ
แล้ว
เออ ตอนนี้ก็เพลิงสงบลงแล้วครับผมเจ้าหน้าที่ ไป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 ดู ไอ้บอล อันนี้ครับบอลเสียหายที่ เสียหายครับผม นะ
เราดึงไปนู่นเร็ว
ในครัวครับผมครัว ครัววัดบ้านหนองกงครับ อันนี้ครับในครัวในครัว ใครใครอยู่ในครัวเมื่อกี้ฮะใครอยู่ในครัว
อยู่ด้วยกัน
คนนี้อยู่ในกันหมดใช่ไหม
อยู่ด้วยกันหมด
โอ้ดีแล้วดีแล้วปลอดภัย เดิมเออไม่มีใครเป็นไอดีแล้ว
ปะเนตเป็น
เออ
เป็นรุ่นนี่
ใคร
ก็นานี่
เออ
ปะเนต
โอ้ดีดีแล้วดีแล้วปลอดภัยปลอดภัยเออดีแล้ว
ไปเร็ว
ไปแล้วนี่
ไปไอ้ดอก
อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว
เออยา
โอ้ยรองเท้าของมึงเลย
บาดเจ็บคนหนึ่งครับผม ไฟลวกคนหนึ่งครับ
ลวกใคร
บาดลวกแขน
ลวกใคร
เออไปหาหมอแล้ว ไปแล้ววะลวกไปหาหมอแล้ววะ ครับผม คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวคลิปอีกคลิปหนึ่งครับผม